สุ่มกินไฮโยเจลลี่นรกเริ่ม
มันมีอะไรบ้างอ่ะหนักสุดอุ้ยวาซาบิป้าน้ำจิ้มไก่ด้วย
พี่ชอบวาซาบิขอเลยเรมอน อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะไรอ่ะขาวๆพวกเด็กแน่เลยอันนั้นอ่ะ
มายองเนส เฮ้ย อร่อย
มาต่อไปหนู
ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเอา
อะไรอุ้ย
ข้างๆมายองเนส
นมข้น
มี
อร่อย
ขวาตุดไปเลยขวาตุดขวา ขวามาที่เลย
อร่อย
อ่ะลองโยเกิร์ต
สีเขียว เขียวเขียว
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะโยเกิร์ตมะเขือเทศ
มา โยเกิร์ตสีขาวจะชุบสีอะไร
สีเขียว
โอ้พระแม่กวนอิมช่วยลูกเป็ดด้วย โอ้ยมายองเนส
ไม่มีใครออกมาเลย ไปจิ้มพื้น
โอ้ยซอสพริกศรีราชา
ค่ะ
เออ
ไป อุ้ยแรงไป
เอาเบาๆเอาเบาๆเบาเลย
โอ้โหมายองเนสอีกแล้ว
ถ้าขวาสุดเลยก็เขียว พี่ไปสายกลาง ไปสายกลางน้อง
ถามเรื่องความแปลงเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันไหลเข้าสีเขียวเลย เฮ้ย จริง ว้าว นับสามสองหนึ่ง เอาละเอา ระวังเขาคายน้ำหนักใส่หัวใครเลย